โอ
จะออก้มาแป๊บเดียว
มาซื้อของใน FC
เขาวันเด็กอ่ะเขาเลยให้จับฉลากอ่ะแจกลูกโป่งแล้วก็แถมของให้ด้วย
โอ้มีหน้าละนาน มีลูกโป่งด้วย
เอาไปเล่นนะพี่เหน่ง แล้วก็แถม
แถมของเอาพวง
จับฉลากได้พวงกุญแจ
ได้พวงกุญแจด้วย
แล้วเขาก็แถมอันนี้ให้ด้วยอ่ะ
ได้เลยได้ของเยอะเลย
เขาแถมไอตัวพอดีหนูซื้อไอตัวที่เสียบปลั๊กไล่ยุงกลิ่นตะไคร้หอมเขาเลยแถมไอตัวน้ำยาให้อันหนึ่งเลยตั้ง 145 บาท
อืม เออเออ อ่ะลงมาลงมา เดี๋ยวไป เข้ามาคุยข้างในก่อนมันหนาว
ก็จะมาแป๊บเดียว ป่าหนูดูไซส์เสื้อผ้าลูกด้วยเพราะว่าพอดีมังกรนะคะ เขาค่อนข้างตัวใหญ่
อืม
<laughs> ขนาดซื้อไซส์3 ถึง 6 เดือน
อ่าฮะแล้วเป็นไงทีนี้
ขนาดซื้อไซส์3 ถึง 6 เดือนอะก็ยั
อืม
งพอดีซึ่งอีกหน่อยก็คงจะคับแล้วก็เลย
ใช่
ต้องมาดูไซส์6 ถึง 9 เดือนเลยนะ
โอ
อื้ม
วันนี้มีเป็นวันเด็กเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้
เขาก็จัดของจัดงานด้านในนะฮะ
เขาก็ให้จับฉลากมีก็เลยบอกว่าเนี่ยมีลูกสองคนนะคะจับสองอันได้ไหมบอกว่าได้
<laughs> แล้วก็เออมีอย่างหนึ่งที่วันเด็กวันปีนี้เราก็ได้รับของขวัญเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ทุนการศึกษาลูกแฝดคนละ20,000
อือฮึ
บาทก็คือรวมทั้งหมด40,000
อ่าฮะ
บาทก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะบอกชื่อได้ไหมหรือว่าไม่บอก
ครับ บอกเลยบอกเลย
อ๋อก็ขอบคุณ ญาติทิพย์มากๆเลยนะคะที่ โอนทุนการศึกษาให้คนละ20,000 บาทเนาะ
ใช่ แล้วก็ใส่ไว้ในบัญชีเรียบร้อย
ใช่ถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กให้กับน้องมังกรแล้วก็น้องมิเกลในปีนี้ค่ะขอบคุณญาติทิพย์ค่ะ
อือฮึ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของต่อใน FC ก็ออกมาแป๊บเดียว ตอนแรกผมก็คิดว่าเมย์เนี่ยจะซื้อ <laughs> แค่ของแป๊บเดียวก็เลยรอสรุปว่าข้างในเขามี งานวันเด็กวันกันวันนี้
ใช่เห็นเด็กเด็กเต็มเลยคือ
อืม
เด็กมาแล้วเจ้าของร้านก็บอกว่า มาเลือกของฟรีได้เลย ทั้งแจกทั้งจับฉลาก
ตั้งใจทั้งจับฉลากโอ้
ก็เลยถามแคชเชียร์ว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาลูก2 เดือนมาเนี่ยได้จับฉลากไหมเขาก็หัวเราะบอกว่าได้เขาก็เลยเอามาให้จับเลย
ก็ <laughs> โอเคโอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
<laughs> ไปซื้อนมเปรี้ยวกัน
มีอะไรจะเสริมให้ FC ไหมเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเออแล้วเมื่อวานเนี่ยเราไปหาหมอมา ในเรื่องของ น้องมังกร
ตอนนี้ก็คือแค่คืนเดียวนะคะก็ทายาที่คุณหมอให้มาเป็นยาสำหรับผื่นคันเนาะเพราะว่า
<coughs> อืม
หมอค่อนข้างเน้นว่าอากาศมันแห้งช่วงนี้ซึ่งเด็กอะเป็นกันเยอะ
อืม
อ่ะเมย์ก็เลยได้ทาตัวยาให้เมื่อคืนแล้วตื่นเช้ามาก็ เห็นผลเลยก็คือยุบไปประมาณ80%เลยนะคะ
ใช่โหผมอัศจรรย์มากเลย 80% หายเกลี้ยงเลยนะฮะ
แต่หมอก็บอกว่าผื่นแบบเนี้ยถ้าลืมทายาก็อาจจะขึ้นมาได้อีกขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่อากาศแล้วก็ความแห้งของอากาศคือถึงแม้ว่าวันนี้หายแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ทาครีม ทายาตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นได้
ใช่เขาบอกว่าทารกบางคนก็หลายๆคนเนี่ยแหละค่ะคือผิวเขายังไม่แข็งแรงถ้าอากาศแห้งเราก็ต้องหมั่น
อืม
ทาครีมทายาที่หมอให้มาก็จะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังก็จะไม่ได้แห้งแล้วก็เป็นผื่น ได้ง่าย
โอเคแล้วก็ สำหรับปีนี้ก็ขอบคุณ ยะทิพย์เนาะ
นะคะ
ที่มอบของขวัญวันเด็กมาให้กับน้องมังกรกับน้องมิเกล ทั้งคู่นะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เหมือนมีพี่เมย์กำลังส่งของมาด้วย
ใช่มีพี่เมย์นะคะสุดแสนจะใจดี ที่เคยส่ง เฮ้ยไม่ออกอากาศหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ก็ จะกำลังส่งเสื้อผ้ามาให้เมย์หลังคลอดอีกแล้วก็ ส่งของเล่นมาให้น้องแฝดด้วยก็เดี๋ยวจะแกะกล่องวันเด็กปีนี้
ใช่
ถ้ามาถึง
เด็กๆก็จะมีของเล่นเป็นสวนสนุกแล้วตอนนี้
<laughs>
สนุกกันละทีนี้โอเคนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็เล่นแต่ดูแต่ไอตัวโมบาย
เขาก็ยังดูได้ตอนเรื่อยๆเนาะ
ก็ยังดูอยู่ว่าเขาจะเบื่อตอนไหน
ยังไม่เบื่อ ครับ
เนาะ เนาะหลานเนาะ เนาะ
หลับหรือยัง
เนาะหลานเนาะ หลับยังครับ เนาะหลานเนาะ มังกรเนาะ เนาะ เออ จะนอนก็ไม่นอนยังกลับมาพูดอีก โอ้ คุยเก่งซะด้วย เนาะ อะไร อะไร จะนอนบ่ จะนอนยังมาคุยอีก คุยจ้อเลยนะ เดี๋ยวย่าก็หลับก่อนแล้วนี่ โอ้ นอนซะ นอนเด้อ นอนเด้อ นะ นอนแล้วเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เย็นนี้เราก็มาติดตั้งเครื่องเล่นให้น้องๆได้โอ้โหทุกคนดูมีความสุขมากเลย นี่ เป็นไงบ้างมิเกล ได้เล่นของตัวเองนี่ได้เล่นของตัวเอง
มีคนละอันเลย
มีคนละอันเลย
แต่ปัญหาคือเสียงเพลงจะเปิดยังไง
นี่ เกิดปัญหานะฮะ สองเครื่องเปิดพร้อมกันเสียงเพลงจะตีกันไหมเนี่ย แล้วเมย์แก้ปัญหายังไง
ก็เลยคิดว่าเปิดสลับกันคนละเครื่องนะคะ
อื
อีกเครื่องหนึ่งอะคือเปิดแค่หมุนแต่ไม่เปิดเพลง
ม อ่า
ก็จะสลับกัน
ทำไมไม่เปิดพร้อมกันตอนแรก
เพราะว่าเพลงมันตีกัน
เออพี่เกียวเขาชอบมากเลย
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงนะ3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มกว่านี่เรายังไม่ให้นอนนะฮะเพราะถ้านอน3 ทุ่มนี่อาจจะตื่นมาช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่ส่วนมากเวลานอนเขาจะประมาณ ถ้าเขาตื่นประมาณ2 ทุ่ม ก็จะนอนประมาณ4 ทุ่ม
อืม
ประมาณนี้
แต่ถ้านอนสัก4 ทุ่มก็จะตื่นประมาณตีสองตีสามเนาะ
คือเวลานอนเขาจะเป็น4 ทุ่มนะคะ
อืม
หลังจากนั้นอะคือจะนอนยาวแต่ว่าจะมีตื่นแต่ว่าจะตื่นแบบเป็นช่วง3 ชั่วโมงบ้างสิ
ดูมังกรวันนี้น้องมังกรไปหาหมอนะ FC
ใช่ เพราะว่าเป็นผื่นที่หน้า
น้องมังกรเป็นอะไร
เป็นผื่นที่หน้าครับ คือหลังๆเนี่ย มังกรเขาก็เหมือนกับว่าพี่เหน่งก็บอกพี่ดีก็บอกว่าน้องเขาน่าจะคันหน้าเพราะว่า
อืม
ถ้าสังเกตอาจจะมีแผลเพราะว่าช่วงนี้เมย์ถอดถุงมือเนาะ เขาก็ เขาก็เกาแบบว่าเหมือนคันก็เลยพี่ดีบอกว่า ให้ไปหาหมอไหมอะไรเงี้ยก็เลยไปหาหมอนะคะสรุปก็คือหมอบอกว่าเป็นผื่นที่เกิดจากอากาศที่มันแห้ง โดยเฉพาะหน้าหนาวเขาบอกคุณหมอบอกว่า พออากาศมันเย็นอ่ะชั้นไขมันอ่ะมันจะลดลงอะไรสักอย่างแล้วทำให้เกิด ผื่นคันอ่ะขึ้นได้ก็คือน้องอ่ะเป็นผื่นคัน
เออ ถึงแม้ว่าจะหายแต่ก็จะกลับมาเป็นอีกได้
ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทายา ตรงตามที่หมอบอกอะ
อืม
ลืมไปช่วงนึงก็อาจจะขึ้นอีก แต่ก็จะหายไปประมาณ3-5
คุณหมอ
วันเนาะไงคือคุณหมอให้มา2ตัวนะคะคือตัวครีมเซปทาพิลเนี่ย อันนี้คือทาได้ทั้งหน้า ทั้งตัวด้วย
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนึงเนี่ยที่หมอให้ตัวยามา อีกอันนึง พี่เหน่งต้องกดเล่นกับเขาด้วยลองกดสิ ไม่ใช่กดหรอกว่าสั่นๆนี่นะคะลูกแฝดอยู่คนละด้าน อีกอันนึงคือจะเป็นตัวยาที่เมย์เข้าไปเสิร์ชตัวยาแล้วคือมันเป็นตัวยาที่ทำให้น้องอ่ะ คันช่วยเรื่องอาการคันด้วยจะเป็นตัวนี้แหละแล้วก็ลดการอักเสบ
อืม
ของผิว
แต่ครีมบำรุงผิวเรามีอยู่แล้วนะ
ใช
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว
่
FC จะบอกว่าเอ้าไม่ทาครีมบำรุงผิวให้น้องเหรอ
คือคุณหมอก็ถามว่าเมย์ใช้อะไรอยู่เมย์ก็บอกว่าเมย์ใช้ยูเซอรีน ใช้ของเลกาก้านะคะแล้วก็ใช้ของเฟนเมย์เนาะ
อืม
คือ ก็บอกคุณหมอคุณหมอบอกว่าทั้ง3ตัวเนี้ยให้ใช้ได้ปกติ ก็คือมันก็ปลอดภัยอยู่ แต่แค่ว่า อะไรนะ
อากาศอาจจะแห้งมากปีนี้
อะไรนะมังกร
โอ้มิเกลมิเกล
มิเกลต้องเล่นต้องไปเล่นด้วยนะ
มิเกลต้องเล่นให้หมุนหมุนใช่ไหมหมุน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 
มันไม่มีเพลงไม่เร้าใจหรือเปล่า
โอ้ไม่มีเพลง โอ
คร้ับ
นี่ต้องหมุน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  มันหมุนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า มันเพลงมันอาจจะไม่ดังเท่าไหร่ เออ
อ่ะลองเปิดเพลงชนกัน
เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดอีกระดับหนึ่ง
นี่
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เปิดเพลงให้แล้ว เออ
เออพอมีเพลงแล้วเร้าใจ
เออ คุยกับกระต่ายได้ด้วย คุยกับม้า นี่คุยกับม้า คุยกับผึ้งคุยกับผึ้ง
อ้าวมังกร
คุยกับช้าง เนี่ย
อ้าวเริ่มง่วงแล้วครับมังกร
ชอบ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  คุยกับผึ้งด้วย กลายเป็นของเล่นรอบดึกของน้องๆไปแล้วนะ FC จ้า ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ก็ดูนี่ก็ดู โอเคเนาะเมย์เนาะประมาณนี้
ไว้ ไว้
<laughs> ว้าย
ไว้
ว้าย
มิเกล
มิเกล
นี่นะคะมังกรอยู่มุมนี้อ๋อมีคนบอกว่าให้เอาอันเนี้ยขึ้นก็จะเอาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่ามังกรเพิ่งจะได้มานอนตอนเนี้ยครั้งแรกเนี่ยแหละ แล้วก็มิเกลจะอยู่มุมนั้น
เมื่อคืนนี้ น้องๆตื่นตอน ตีสามของมิเกลตื่นตีสามรอบเดียวนะ
ใช่
แล้วก็มา5 ตี 5ถือว่าได้นอนยาว
ตั้งแต่4 ทุ่มเนาะ
ใช่
ก็ของมิเกลนอนเที่ยงคืนนี่
มิเกลนอนเที่ยงคืน
ของมังกรนอน4 ทุ่ม
เที่ยงคืนตีสามแล้วก็มาประมาณ6เกือบ5 6 โมง3 ชั่วโมงยาวถือว่าได้พักผ่อนเยอะอยู่ แต่ว่าต้องให้น้องเขาเล่นอย่างนี้แหละฮะ FC
นี่แหละค่ะเวลาของบ้านเราตอน3 ทุ่มกว่าจะอารมณ์ประมาณนี้
โอ้อะหมุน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 ครับหมุน
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ มิเกลเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นแล้วก็ได้กินนมแม่เลยจากเต้า มาใส่ขวด
หลับสบาย มิเกียววันนี้พ่อมีของเล่นให้ด้วยนะ ครบเลยอย่างเงี้ยวันนี้
เอาแล้วทีนี้เสียงมันจะไม่ตีกันเหรอพี่หนิงถ้าเปิดสองเครื่อง
ก็เปิดเครื่องเดียว ให้เครื่องเดียว
วันนี้มิเกลใส่ชุดหวานนะคุณพ่อเห็นไหม ชุดจากยายๆซื้อมาให้ตั้งแต่ก่อนคลอด นี่ ไม่รู้ว่า FC ชอบสายหวานหรือสายชุดทหารวันนั้นมากกว่ากัน <laughs> สายแมน คุยกับพี่เหน่งว่าลูกสาวเรานี่ถ้าแต่งตัวแมนๆนี่เหมือนจะ คนก็เชื่อนะว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าหน้าเหมือนพ่อเนาะแต่ว่าขนตายาวมาก
นะมิเกียวนะ ที่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC
ตอนนี้อยู่บนรถนะคะกำลังจะไปโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะคือจะไปให้โรงพยาบาลเนี่ยนัดอยู่ไฟใหม่อีกรอบนึงนะคะเพราะว่าคราวก่อนที่โรงพยาบาลนัดให้อยู่ไฟเนี่ยคือ เป็นวันก่อนที่หมอ จะนัด เช็คหลังคลอดเนาะซึ่งคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะให้มาเช็คหลังคลอดก่อน ก็พอไปหาคุณหมอแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าไปทำให้โรงพยาบาลนัดใหม่ค่ะ ไปอยู่ไฟนี่ก็หลักๆเท่าที่เมย์เห็นนะคือจะมีการทับหม้อเกลือแล้วก็ มีอบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าอบสมุนไพรด้วยก็ให้เตรียมสบู่กับแชมพูมาเองด้วย
อืม เหรอ
เขาบอก
โอ้เหมือนไปออนเซ็นป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนไหมเหมือนไหม